สิ่งที่มันติดๆขัดๆอยู่ตอนนี้นั่น เจ้าก็สิได้ หากเจ้าไปแก้ ขอไว้แล้วลืมหั้นนะพี่น้อง มันโดนแล้วก็ได้ แล้วก็อาจสิใช้เงินเบิดแล้วจั่งซี้ แล้วก็ลืม เมื่อเจ้าไปแก้บนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดตามที่เจ้าให้สัจจะไว้เรียบร้อยแล้ว ท่านก็สิให้ นี่ ให้เงินเจ้ามาเป็นก้อนเลยล่ะเนี่ย เข้าใจยัง และก็อีกแบบหนึ่งคือเจ้าไปขอแล้วท่านได้ให้เรื่องการงานของเจ้ามา โตของเจ้าหั้นยังนิ่งเฉยอยู่ นิ่งเฉย บ่สนใจ มีเงินแล้วนี่ ก็บ่ไปแก้บนจักเทื่อ เข้าใจยัง อยู่แบบสบายเลยนี่ แต่ว่าได้หลงลืมไปบ่ อันนี้ไพ่ซองตีได้สองอย่างนะ จากความรู้สึกหนูมันออกมาแบบนั้น ได้สัมผัสหน้าไพ่แบบนั้น ทั้งที่ท่านให้มาได้เงิน ทั้งที่เจ้า <coughs> หากเจ้าไปแก้บนแล้ว เจ้าก็สิได้สมหวังสิ่งที่เจ้าขอ เรื่องการเงินแม่นบ่ ทุกอย่างในนี่คือการเงินทั้งนั้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความรัก นี่การเงิน เงิน งาน